โอ้ย
พาวเครียดอะไรหรือเปล่าอ่ะ เห็นดูไม่โอเคตั้งแต่ก่อนไปห้องน้ำแล้วอ่ะ
อืม จริงๆมันก็มีแหละ แต่เดี๋ยวก็หาย
คิดถึงใครหรือเปล่า เรารับฟังได้นะ เขาบอกว่าเวลามีเรื่องเครียดอะไรอะ ถ้าได้ระบายออกมาจะรู้สึกดีขึ้น
ช่างมันเถอะใจดี เขาไม่เป็นไรแล้ว ทำอะไรอ่ะ
หนูเป็นอะไรบอกลุงได้นะลูก เดี๋ยวลุงจะไปจัดการในคนนั้นให้เอง
ใจดีเล่นอะไรเนี่ย
แปะไหมแปะไหม
เราเราต้องไปเลยเหรอ
จะได้มีหนวดด้วยกัน
หนูไม่เป็นไรค่ะ
โอ๊ยหลุด โอ๊ยหลุดแล้วอะ
มันเข้าจมูกด้วยอะ
เป็นไง
ขอบคุณนะ
อืม
โห
อืม
ผมยังเปียกอยู่เลยอันนี้เดี๋ยวเราเช็ดให้
อืม เป็นเกียรติมากค่ะที่คุณพราวเช็ดผมให้
โอ้โห เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ได้เช็ดผมให้คุณใจดี
แห้งแล้วมั้ง
ใกล้ละ
<laughs> มาเราเช็ดให้
โห ของเรายังเปียกๆ
ยังเปียกอยู่เลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรล่ะ เฮ้ยหยุดทำอะไร หยุดเลยหยุดเลย
พวกเมื่อกี้ทำอะไรเราวะ ไปนอนกันเถอะดึกแล้ว
ฝันดีนะ
ฝันดีเหมือนกันนะ
อืม นอนได้แล้ว
แม่ แม่คะ
จ๋า
เห็นใจดีไหมอ่ะ
ใจดี
เราอยู่นี่
อ้าว ลงมาตอนไหนเนี่ย
ลงมาตอนไหน นี่จะบอกให้นะคะหนูใจดีเขาน่ารักมากเลย เขาตื่นมาช่วยแม่แต่เช้า แตกต่างกับลูกสาวแม่เลยอะ
แบบนี้ต้องรับเป็นลูกเพิ่มอีกคนแล้วไหมคะคุณแม่
รับเลยสิคะลูก
โอ้ยแม่
อืม
มานี่เดี๋ยวหนูช่วยมีอะไรช่วยไหม
อ่าปั้นแป้งไปไปปั้นแป้งอ่าสองคนช่วยกันปั้นแป้งแล้วเดี๋ยวพอหมดหนูเติมน้ำแล้วก็ปั้นแล้วก็ทำอันนี้ใหม่ไป เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตรนะลูก
หนึ่งเซน
มันจะเป็นก้อนไหมล่ะแม่ ก็นี่ไง
อ่าปั้นเลยอ่า
ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดไหมแม่
เรื่องมัน เรื่องมันง่ายๆ
นี่ต้องแบ่งฝั่งกันด้วยแข่งกัน
โอเค
ก็ได้แม่ช่างขายดีกว่า
เออหนูทำเล็กเลยค่ะ
เออ
ยิ้มอะไรอ่ะ
เปล่า
ขำที่เสื้อกับกระโปรงมันใหญ่เหรอ
ก็น่ารักดีไม่ได้แย่อะ
คนน่ารักใส่อะไรก็น่ารักแหละ
จ้า
จะว่าไปแม่พราวนี่น่ารักดีเนาะอารมณ์ดีสดใส
อืม
เออ เดี๋ยวไปถึงมออ่ะเราไปกินเค้กที่ตึกศิลปศาสตร์กันปะ ไปถึงน่าจะยังไม่ถึงเวลาเรียน
ไปดิ
วันนี้เราไปนอนบ้านพราวอีกได้ไหมอะขี้เกียจกลับบ้าน
ได้ดิเดี๋ยวเราพานั่งรถเมล์
นั่งทุกวันเลยได้ปะ
<laughs> ชอบเหรอ
อืมเอาอะไรชาเย็นเนาะ เดี๋ยวเราสั่งให้
อืม
พี่คะเอาชาเย็นหนึ่งลิ้นจี่โซดาหนึ่งแล้วก็ช็อกโกแลตทาร์ตสองค่ะ
โอเคได้ค่ะ
กินเหมือนเดิมทุกวันเลย
พราวก็กินเหมือนเดิมทุกวันเลย
ก็ชอบอ่ะ
นี่จ้า ได้แล้วค่ะร้อยยี่สิบบาทนะ อ้าวแท็ก วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ เอาเหมือนเดิมไหม
เอาเหมือนเดิมครับ ส่วนของสองคนนี้ คิดร่วมกับผมไปเลย
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายเอง นี่ค่ะ ไปพราว เราว่าไอ้แท็กมันจะมากเกินไปแล้วนะ มันเข้ามาในชีวิตพราวมากเกินไปอ่ะ
ก็จริงอย่างที่ใจดีว่าแหละ
ต่อไปอ่ะพราวต้องระวังให้มากนะไม่รู้ว่าไอ้แท็กนั่นมันจะมาไม้ไหนอ่ะ
โอเค
ผู้ชายอย่างแท็กอ่ะไว้ใจไม่ได้สักคน ดูเหมือนจะมาดีไม่มีพิษมีภัย แต่ว่าภายในอ่ะ ร้ายที่สุดในโลกเลย เห็นผู้หญิงเป็นของเล่น เรานะอยากรู้จังเลยว่าในใจผู้ชายอย่างนั้นน่ะคิดอะไรกันอยู่ ขำอะไรอ่ะ
โอ้ยก็คนอะไรโกรธแทนคนอื่นได้น่ารักขนาดนี้เนี่ย
รอด้วย นี่เราจริงจังนะ
โกรธมากปะเนี่ย
เอ้ย
ไอ้แท็ก กินอะไรหน่อยไหมมึง
ไม่เอาอะ
มึงไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแล้วนะเว้ย งั้นกูวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ้าวเก่งดีมากลูก อ้ายพราวเป็นไงคะหนูใจดีเข้ามาช่วยแม่ทำขนมอีกแล้วนะคะ
เอาแล้วนี่จะมาไหมไม่บอกก่อนนะ
ก็ถ้าบอกก่อนจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์เหรอ
แล้วนี่มาไงเนี่ย
พ่อเราออกรถให้ใหม่อ่ะก็เลยอยากขับมารับพราวคนแรกเลย
งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปเรียนก่อนนะคะแม่
รีบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ขอให้ขายดีๆนะคะ
อุ้ยสาธุ
ไปแล้วนะคะแม่จุ๊บ
อืมเก่งเก่งเก่งบ๊ายบายรีบค่ะรีบรีบ
หนูไปเรียนแล้วนะคะพ่อ โอ้โห ใจดีนี่กลัวไม่รู้ว่า เห่อรถใหม่หรือไง
ก็เราไม่อยากให้มันเก่าเร็วอะ เอ้ยจะทลายเดี๋ยวเหอะ
โอ้โหแล้วบอกไม่เห่อนี่มันอาการคนเห่อชัด
พราวเราขอมารับพราวทุกวันได้ไหมอะ พราวจะได้ไม่ต้องลำบากนั่งรถเมล์แล้วก็บ้านพราวก็เป็นทางผ่านหอเราด้วย
ๆอืมได้ดิ ดีเลยด้วย ขอบคุณนะ โหขับแข่งยังเนี่ย
เอ้ย โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะยังไม่ถึงเวลาเรียนมั้งกินข้าวก่อนได้ปะ ไป ตึกไหนดีอ่ะ อืม เฮ้ย
โอ้โหแดด
โอ้ร้อนนะ
<laughs> มองไม่เห็นนะ เราอยากไปดูกระเป๋า
แน่มาด้วยกันอีกแล้วนะ
อะไร น่ารักเนาะโอโซน
ยังไงกันนะคู่นี้
ซุบซิบอะไรกันนักหนา
แซวไม่ได้เลยใช่ปะ น่ารักดี ยังไง
นี่สองคนนั้นน่ะมาสายแล้วก็รีบจดตามเพื่อนเขาให้ทันล่ะ
ครับ
อ่ะสื่อเรื่องเพศในสังคมไทยเนี่ยเปิดกว้างและให้ความรู้มากแค่ไหนใครตอบคำถามอาจารย์ได้บ้างคะ
ยังไงมาด้วยกัน
ตอบดิตอบ
เฮ้ย ชิมได้
พูดมากตอบเลย
ว่าไง
ทึม เมื่อเช้ากูเห็นพาวนั่งรถมากับคนนั้นอีกแล้วว่ะ กูว่าสองคนเนี้ยเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้นทุกทีแล้ว แล้วถ้ายิ่งเป็นแบบนี้นะ โอกาสที่กูจะได้คุยกับพาวแทบน้อยลงเลยนะเว้ย
ปล่อยยางเลยดีไหม
มึงจะบ้าหรือไง
แล้วมึงจะทำไงต่อ กูก็บอกให้มึงเอาตัวเข้าไปใกล้ๆเขา มึงก็ไม่ทำสักที
กูพยายามแล้วนะเว้ย แต่กูไม่มีจังหวะที่จะเข้าไปคุยกับเขาสักทีอะ
เฮ้ยแป๊บๆนะ กูติดลูกค้า แต่ทำอะไรคิดดีๆก่อนนะเว้ย ยังไงก็บอกกูด้วยนะมึง
ปล่อยยางแล้ววะ
พราว พราว พราว
ฮะ
ถามว่าข้อนี้ตอบอะไรไหวปะเนี่ย
ไหวไม่ได้เป็นอะไร ไหนข้อไหน
ข้อนี้อ่ะ ง่วงอ่ะทำให้หน่อยดิ
โอเค นอนไปเลย นอนได้แล้ว
ถ้าตอนนี้อยากจะทำดีด้วยอะแล้วทำไมตอนนั้นก่อนทำไม่คิดให้ดีก่อนวะ
ใจดีนี่ดีกับเราจังเลยเนาะ